วันนี้พายายออกเที่ยวกันทุกคน พายายไปเที่ยวกันนะจ๊ะนี่ว่างๆก็ไปเที่ยวกันมั่งทุกคน
นั้นง่ายกว่า
ไปที่ไหนมาดูกัน วัดเสาหินนะจ๊ะวัดเสาหินตำบลวัดพริกนี่เองตำบลเรานี่เองทุกคนไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่ เนาะแต่เราไม่ค่อยได้ไป
มาจากก็เป็นเด็กมาเล่นกีฬาอย่าเพิ่งมานี่โอ้โห
เอาต้องบอกเขาในวิดีโอ
เหรอ ฮะคือ
มาจากก็เป็นเด็กอยู่โรงเรียนมาเล่นกีฬา
เหรอโอ้โหตอนนี้เปลี่ยนแปลงเยอะเลยสวยงามมาก
เออ โอ้โหไม่ไหวเลยเนี่ยโอ้โห
เหรอพระเยอะมาก
พระเยอะโอ้โห
ชื่นใจไหม
ชื่นใจโอ้โหไม่เคยเห็นไม่เคยพบเคยเห็นเลย เห็นแล้วก็เป็นบุญนักหนาเลยก็บอกโอ้โหสาธุ สาธุมีศาลาอยู่หลังนี้มีกระป๋า
เหรอ เหรออืม
ตอนนี้ยายเป็นเด็กแม่
อืม
โอ้โหไม่ไหวเลยเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ย
เพิ่งเห็นเนี่ย <laughs> นี่นะจ๊ะวัดเสาหินทุกคนสวยมากพระเยอะมากทุกคนโอ้ยยายก็ตื่นเต้นยายก็ดีใจมากเลยบอกตื้นตันเป็นบุญสนักหนาที่ได้มาเห็นเนาะยายบอกสมัยก่อนเคยมาสมัยมาแข่งกีฬามาอย่างนี้โอ้ยยายยกมือ พนมตลอดเลยแล้วก็พาเดินเนาะแต่ว่าวันนี้แดดมันร้อนไปหน่อยทุกคนเลยก็เลยโอ้พาเดินกันได้ไม่เยอะไม่นานเนาะเพราะว่าแดดมันจัดมากวันนี้กลัวยายร้อนไงทุกคนยายพนมมือตลอดตอนนี้มาถึงบ้านนะยายก็ยังเนี่ย พูดอยู่ไม่หยุดเลยว่าเป็นบุญสนักหนาเป็นบุญสนักหนาที่ได้ไปพบไปเห็นเนี่ยทุกคน เนี่ยพระเยอะมากเลยนะก็วัดเสาหินวัดเสาหินทุกคน ยายพนมมือแบบไม่เอามือลงเลย <laughs> อยู่ในบริเวณวัดทุกคน มีหลาย โอ้ยเราก็ถ่ายเนาะมัวๆไปเลยเนาะ นี่ เห็นไหมพระเยอะแยะเลยสวยๆทางนั้นเนาะฉันก็ถ่ายเนาะอาจจะถ่ายได้ไม่สวยเนาะไม่ใช่มือกล้องตากล้องมืออาชีพทุกคนก็ถ่ายไปอย่างเงี้ยเนาะ ก็ดูกันเอาทุกคน <laughs> สวยแต่ก็โอเคปลื้มใจดีใจวันเนี้ยยายลำพึงลำพันยังไม่หยุดเลยนะทุกคนเอ้ย เนี่ย ว่าสวยงามมากยายตื่นเต้นมากพูดไม่หยุดเลยตอนนี้ <laughs> ยังพูดไม่หยุดเลยพูดปากสั่นเลยเนาะเนี่ยว่า เปลี่ยนแปลงไปเยอะไงทุกคนโอ้แต่สวยจริงๆทุกคนฉันอาจจะถ่ายภาพได้ไม่สวยนะทุกคนโอ้ถ้าใครผ่านมาก็ลองแวะดูนะจ๊ะแวะสักการะบูชาพระกันได้นะพระเยอะมากเลยทุกคน ฉันถ่ายภาพไม่ค่อยสวย นี่ เห็นไหม นี่ไม่ใช่มือกล้อง <laughs> ตากล้องมืออาชีพนะทุกคน <laughs> อย่างนี้ถ่ายได้แค่นี้ทุกคนแต่จริงๆแล้วสถานที่จริงเขาสวยมากเลยทุกคนแล้วแดดมันร้อนทุกคน แดดมันร้อนด้วยพายายเดินได้ไม่มากเท่าไหร่เนาะอาจจะไม่ทั่วไม่ถึงเนาะนี่ทุกคน นี่สวยงามมากเลยใช่ไหม ถ้าแดดครึ้มๆนะทุกคนเนาะต้องไปเย็นตอนเย็นๆถึงจะดีนะอย่างเงี้ย เออ ยายดีใจมากเราเห็นยายดีใจยายแบบ บอกชื่นใจมากเลยอ่ะยายบอกเป็นบุญตาเส้นนักหนาเกิดมา90กว่าปีแล้วได้เห็นยายบ่นเนาะนี่ทุกคน